สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Europa Motor Virtual Showroom ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไป Unbox แกะกล่องรถที่เพิ่งเปิดตัวมาสดๆ ร้อนๆ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองค่ะ นั่นก็คือ The New BMW five Series หรือ Series ห้า รุ่นปรับโฉมใหม่คันนี้เลยค่ะ โอ้โห ทั้งเท่แล้วก็หล่อมากๆเลยนะคะ และวันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านไปรับชม ไปชมกันแบบใกล้ๆ แบบชัดๆ ชนิดที่ว่า สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะคะ และแน่นอนค่ะ นอกจากนี้เรายังมีทีม BMW Genius จาก Europa Motor ผู้เชี่ยวชาญด้าน Products ของเราค่ะ วันนี้จะมารีวิวกันแบบละเอียดแบบ Exclusive เลย เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปชมกันเลยค่ะ
Your voice, it echoes in my mind. Your voice, it echoes in my mind.
เอาละค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับ BMW Genius จาก Europa Motor แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมยศวิวยูจีเนียนนะครับ
วันนี้นะคะแค่ต้องขอให้พี่ยศเนี่ยช่วยเล่าถึงคันนี้เลยค่ะ พี่สุดหล่อของเรากับซีรีส์ห้าคันนี้ว่ามีทีเด็ดยังไงบ้างคะ
ยินดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ BMW Series ห้า LCI ครับ ก็คือเป็น ห้าสามศูนย์ อี M Sport นะครับ เป็นตัวท็อป เริ่มจากจุดแรกเลยแล้วกันนะครับ ถ้าสังเกตเข้ามาเลยเนี่ย ชุดของกระจังหน้านะครับ ชุดกระจังหน้าทั้งหมดเนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยนหรือดีไซน์ใหม่ครับ ให้เป็นทรงเลขาคณิตมากขึ้นนะครับ แล้วเมื่อเป็นทรงเลขาคณิตครับ กระจังหน้าก็จะชิดติดกันนะครับ แล้วก็ทำมีขนาดใหญ่ขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Active Airstream ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถูกพรางให้ เหมือนกับมองไม่มีแล้วนะครับ แต่คือยังมี Active Airstream อยู่ พร้อมกับตรงกลางครับ จะมีกล้อง Surround View มาให้ด้วยในรุ่นของตัว ห้าสามศูนย์ อี เอ็ม ครับ ถัดลงมานะครับจะเป็นตัวของเรดาร์นะครับ Cruise Control with Stop and Go เพราะฉะนั้นคันนี้จะมีการเบรกให้ด้วยถ้าเราตั้งเปิด Cruise Control ทำงาน ใช้ความเร็วได้ถึง สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ชุดไฟหน้าครับ ตัวนี้จะทำให้ดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เป็นทรงรีมากขึ้น มีเป็นทรงตัวไฟ daytime หรือไฟ daylight เนี่ยจะเป็นทรงเลขาคณิตมากขึ้นครับ ตัวไฟเลี้ยวจะอยู่เส้นด้านนอกตัวนี้แล้วนะครับ กระจังหน้าชุดล่างครับจะถูกถอดไฟตัดหมอกออก เนื่องจากตัวไฟหน้าให้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ไฟตัดหมอกเลยไม่จำเป็นแล้วนะครับ แล้วก็ออกแบบให้เป็นช่องใหญ่ขึ้น มีช่องดักลม เพื่อให้ตัวของอากาศเข้าไประบายความร้อนที่เบรกได้ แล้วก็เป็น aerodynamic ได้ดีขึ้นนะครับ และจะไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ก็คือพละกำลังหรือเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับ เครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แต่เฉพาะเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ยังมีมอเตอร์ไฟฟ้าอีก หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้า และเมื่อประสานกันครับ จะได้แรงม้ารวมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง แรงนะครับ แต่คันนี้พิเศษตรงที่ว่าคันนี้มีระบบโหมดหรือว่าระบบ Sport Extra Boost ซึ่งจะเพิ่มแรงม้าไปอีก สี่สิบ ตัวเพื่อให้สายซิ่งครับ เพราะฉะนั้นแรงม้ารวมคันนี้แล้วเมื่อใช้ Sport Extra Boost จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าเลยทันที แต่คันนี้เห็นแรงม้าขนาดนี้ครับ หรือว่าแรงเยอะๆขนาดนี้ความประหยัดครับอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรเลย เพราะคันนี้ยังมีระบบไฮบริดครับ หรือเป็นตัวของ Max e-Drive ที่เราใช้เป็นไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยได้ไกลสูงสุดที่เคลมไว้อยู่ที่ หกสิบ กิโลครับ ใช้งานได้จริงอาจจะอยู่สัก ห้าสิบ ปลายๆ แต่สบายๆที่ หกสิบ แน่นอนครับ ส่วนด้านข้างนะครับ คันนี้จะมากับชุดล้อแม็กขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่ชุดเบรก M มาให้นะครับ ล้อแม็กออกลายใหม่ครับ ซึ่งมาพร้อมกับขนาดยางที่อยู่ที่ สองสี่ห้า สี่สิบ สิบเก้า นะครับ เป็นยาง run flat มาให้ ถัดมาครับ จะมีช่อง Air Breather ก็คือช่องเล่น Aerodynamic ให้เหมือนเดิม ช่องตัวของชาร์จไฟนะครับ แล้วก็โลโก้ M ชัดเจนนะครับ ถัดขึ้นมาครับ จะเป็นการตกแต่งของคิ้วโครเมียมนะครับ หรือที่เราเรียกว่า Black High Gloss คันนี้จะไม่เป็นโครเมียมแล้ว พอเป็น M Sport ปุ๊บจะใส่เป็น Black High Gloss ครับ หรือเป็นตัวสีดำเงา เพื่อให้เกิดความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ย้อนขึ้นมาครับ ตัวนี้จะเป็นชุดของไฟเลี้ยวนะครับ จะมีไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ให้ แล้วก็มีกล้องมอง surround view ด้านข้างให้นะครับ เส้นตัวของ shoulder line นะครับ ตัวเส้นของ character line ต่างๆ จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับตัว Hofmeister Kink ตัวนี้ยังเป็นเอกลักษณ์ของ BMW อยู่ ก็คือให้ความกว้างคนนั่งด้านหลังเนี่ยจะมองออกมามีทัศนวิสัยในการนั่งด้านหลังลดการเวียนหัวได้นะครับ ส่วนแม็กด้านหลังครับ คันนี้ก็จะได้เบรก M เหมือนกัน พร้อมกับขนาดยางที่หน้ากับหลังไม่เท่ากันนะครับ คือด้านหลังจะได้เป็น สองเจ็ดห้า สามห้า สี่สิบ ครับ ขอบ สิบเก้า นิ้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูด้านท้ายรถครับ เมื่อเรามาถึงด้านท้ายรถครับ จะเห็นเด่นๆเลยคือเอกลักษณ์ของ BMW ก็คือไฟท้ายที่เป็นแบบ L shape นะครับ แต่ณปัจจุบันหรือ ซี ห้า LCI ตัวนี้ บี เอ็ม ได้ทำการออกแบบไฟท้ายใหม่นะครับ ยังเป็น L shape เหมือนเดิม แต่ทำเป็น สาม มิติมากขึ้น ตัดขอบเป็นโคมดำ Black High Gloss มากขึ้น เพิ่มความโดดเด่นและดูเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ ส่วนด้านล่างครับ มองลงมาจะเจอปลายท่อครับ ที่เป็นปลายท่อออกคู่เป็นปลายท่อจริงนะครับ แล้วก็เป็นทรงเรขาคณิตแบบนี้นะครับ ตัว diffuser หลังทำการออกแบบใหม่นะครับ ให้มีบ้างขึ้นมาเพื่อเล่น aerodynamic การแบ่งลมต่างๆนะครับ ส่วนด้านท้ายรถครับ ยังมีระบบ Trunk and Free Headset ที่เราสอดเท้าเข้าและนำเท้าออก ตัวกระโปรงท้ายก็จะเปิดให้นะครับ ซึ่งเน้นความสะดวกสบายให้ลูกค้าได้อีกนะครับ ความกว้างยังคงเหมือนเดิมครับ เก็บสัมภาระได้ปกตินะครับ ใส่ถุงก๊อฟได้ หรือเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้อีกนะครับ ตัวชาร์จไฟครับที่ติดไปให้กับลูกค้านะครับ ติดรถไปเพื่อไปชาร์จที่บ้านได้นะครับ สอดเท้าเข้าเหมือนเดิมครับ เท้าออกก็เป็นการปิดให้ เดี๋ยวไปชมในรถต่อครับ และเมื่อมาอยู่ด้านในรถครับ ด้านหน้าเนี่ยเข้ามาแล้วแบบต้องว้าวครับหนึ่งเลยเรื่องของพวงมาลัยนะครับ และเมื่อมองเห็นที่ปุ่มที่พวงมาลัย อย่างที่ผมพูดมาตั้งแต่ภายนอกครับ ในเรื่องของ Stop and Go หรือว่า Adaptive Cruise Control with Stop and Go เนี่ยมันจะมีปุ่มชัดเจนเลยครับว่ามีกะระยะรถคันข้างหน้าทุกอย่างอยู่บนบนมือเลยนะบนนิ้วนิ้วได้เลย แล้วก็ Paddle Shift ครับพวงมาลัยทรงสปอร์ตครับจับถนัดมือนะครับพร้อมกับเด่นๆอีกหนึ่งอย่างเลย ที่เราเห็นแบบปฏิเสธไม่ได้ก็คือเรื่องของหน้าจอครับแดชบอร์ดตรงกลางเนี่ยมีความใหญ่มาก เป็นหน้าจอที่ถูกขยายครับ จากตัวที่เป็นก่อน LCI เนี่ย สิบจุดสองห้า นิ้ว ขยายเป็น สิบสองจุดสาม คือหน้าจอแบบใหญ่อลังการมาก ส่วนหน้าจอเรือนไมล์ครับ Instrument เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ Full Digital หมดแล้ว เราสามารถที่จะกดเปลี่ยนโหมดหรือไล่ดูโหมดต่างๆ ของหน้าจอได้หมดเลยนะครับอยากจะดูฟังก์ชันไหนโหมดไหน ตัวหน้าจอตัวนี้ก็เป็นตัวกำหนดให้เหมือนกันนะครับถัดลงมาครับ ตัวที่ใส่เข้ามาใหม่เพิ่มเติมครับก็คือเรื่องของตัว Driving Assist นะครับก็คือตัวปรับเปลี่ยนควบคุมหรือว่าช่วยเหลือการขับขี่ ในกรณีที่เราเปลี่ยนเลนจะมีไฟเตือนที่กระจกให้มีเป็น lane warning lane departure นะครับหรือเป็น lane keeping ให้ทั้งหมดจะอยู่ที่ตรงนี้หมดแล้ว พร้อมกับหน้าจออ่านภาษาไทยด้วยนะครับ เห็นชัดเจน ไม่พอครับ ลูกค้าหลายๆท่านจะถามถึง คันนี้มี Apple CarPlay หรือยังมี Android Auto ไหม ผมตอบได้เลยตรงนี้นะครับว่า ถ้าเป็นหน้าจอ ดี เจ็ด แล้วมีทั้งหมดครับ Apple CarPlay Android Auto พร้อม Wireless Charging นะครับถัดลงมาครับจะเป็นเรื่องของวิทยุนะครับตัววิทยุเนี้ยจะไม่มีช่อง ซี ดี แล้ว แต่มีฮาร์ดดิสก์ตัวให้ ยี่สิบ จิกเหมือนเดิม มีช่อง ยู เอส บี ให้นะครับลำโพงครับเป็น Harman Kardon นะครับพร้อมกับลำโพงแบบไฮไฟเป็นท็อปสุดของ Harman เลยก็คือใช้เป็นลำโพง สิบหก ตัวนะครับ มีซับวูเฟอร์ใต้เบาะให้ พร้อมกับ Power Amp Harman แล้วก็สายที่เป็นตัว fiber optic เลยนะครับ ถัดลงมาอีกครับ เป็นชุดของ Air Air เนี่ยต้องร้องว้าวเลย ปกติแล้ว ซีรีส์ ห้า จะยังไม่ได้ Air Touch Screen คันนี้ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วครับใน ห้าสามศูนย์ อี M Sport เป็น Air Touch Screen แล้วนะครับ ก็คือเหมือนซีรีส์เจ็ดเลยนะครับ โฟร์ Zone ด้วย เพราะฉะนั้นด้านหลังเราก็จะมีตัวปรับเปลี่ยนอุณหภูมิเหมือนกับด้านหน้าเลย เพราะฉะนั้นคุมอุณหภูมิได้ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึง ตัวนี้จะได้ช่วงล่างที่เป็น Adaptive นะก็จะมีคำว่า Adaptive ขึ้นมาชัดเจน ปัจจุบันนี้หรือว่าตัว ห้าสามศูนย์ อี เอ็ม ที่เป็นตัว Plug-in Hybrid จะถูกเปลี่ยน Sport Hybrid และ Electric นะครับ แล้วก็เอาปุ่มตัวของชาร์จไฟแยกออกไว้ชัดเจนไม่ต้องไปนั่งกดหาแล้ว ก็ใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้น พร้อมกับตัวกล้องของ Surround View ครับ ที่มาแบบ Surround จริงๆนะครับ คือมองได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ แล้วก็ตัวของ Gesture Control ที่เราไม่พูดถึงก็ไม่ได้ก็คือเรื่องของการสั่งควบคุมท่าทางบนอากาศครับ ก็คือผมหมุนเป็นวงกลมก็เพิ่มเสียงให้ หมุนกลับครับก็เป็นลดเสียงนะครับ สองนิ้วเปิดปิดวิทยุ หรือว่าเราตั้งฟังก์ชันอื่นก็ได้ แต่อีกกรณีหนึ่งถ้าผมใช้เป็น นิ้วโป้งครับชี้ออกไปกำมือนิ้วโป้งชี้โยกทางขวาเป็นการเปลี่ยนสถานีโยกกลับเป็นรถสถานีให้ แบกำแบเป็นเปลี่ยนเป็นแผนที่นำทางแล้วก็ตัวของสีครับลายไม้จริงๆแล้วจะเป็นสีโครเมียมแกะลายที่เป็นสีออกขาวนะครับอันนี้จะออกเป็น smoke หน่อยก็คือเป็นสีดำหน่อยเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นไม่พอครับตัว ambient light ที่เรามีอยู่เนี่ยหกสิบเอ็ดเฉดอยู่แล้วแต่ปกติแล้วเปิดปุ๊บจะต้องไม่เปลี่ยนสีอันนี้พอเปิดปุ๊บประตูเปิดครับหรือประตูเป็นสนิทจะกลายเป็นสีแดงกระพริบให้ด้วยนะครับ เอส โอ เอส ยังมีให้ครบครับหลังคาเป็นสลูปให้ครับสามารถเปิดได้ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เรา ปรับเปลี่ยนไปเลยก็คือหลัวผ้าหลังคา เมื่อเราสัมผัสนะครับตัว texture ของเขาหรือว่าตัวการสัมผัสเนี่ยจะมีความนุ่มมากขึ้นพร้อมกับข้อดีคือเก็บเสียงมากยิ่งขึ้นอีก ส่วนด้านท้ายรถแล้วครับเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยอันดับแรกที่เห็นแบบที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยชุดแอร์หลังที่ผมพูดไว้ครับ มีตัวปรับอุณหภูมิแอร์หลังให้มีช่องชาร์จ Type C ให้ครับนะครับและพร้อมกับช่องแอร์เนี่ยจะเพิ่มอยู่ที่เสาด้านข้างด้วย มองถัดไปครับลำโพงเนี่ยบอกลำโพง Harman Kardon ให้ ที่วางแขนที่วางแก้วครับนะครับตัวนี้มีให้ครบหมดแล้วความกว้างครับนี่ตำแหน่งที่ผมนั่ง ไว้เมื่อกี้นี้ ยังเหลือพื้นที่แล้วก็หลังคาครับช่วง legroom ต่างๆก็ยังมีพื้นที่ให้นะครับและตัว Hofmeister Kink ที่ผมบอกตั้งแต่แรกเวลาที่เรานั่งเวลาที่เรามองต่างๆจะไม่อึดอัดม่านบังแดดด้านหลังครับ มีให้ครบขนาดนี้
ว้าว ฟังก์ชันครบจัดเต็มขนาดนี้ แคทขอทราบราคาค่าตัวเจ้าซีรีส์ห้ารุ่นนี้ดีกว่าค่ะว่ามีราคาหรือรุ่นอะไรพิเศษบ้างคะ
ในซีรีส์ห้ารุ่นนี้ครับจะมีราคาเริ่มต้นคือ ห้าสามศูนย์ Elite ครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับและรุ่นที่สองครับคือรุ่น ห้าสองศูนย์ ดี เอ็ม Sport ราคาจะอยู่ที่ สามล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทส่วนรุ่นท็อปรุ่นนี้ครับ จัดเต็มออปชั่นทุกอย่างราคาอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ พี่ยศต้องบอกว่าฟังก์ชันครบในงบที่เข้าถึงได้มาก ๆเลยเพราะฉะนั้นค่ะ
ใช่ครับ
ใครที่กำลังมองหารถซีดานที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ คือแค่ต้องบอกเลยว่าสวยสปอร์ต แล้วก็ยังคงไว้ซึ่งความหรูหราค่ะ เรียกได้ว่าไม่ควรมองข้ามเลยกับ The New BMW ไฟว์ Series คันนี้นี่เองนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ลองเข้ามาได้เลยค่ะ ลองเข้ามาขับ ลองเข้ามาสัมผัสตัวจริงนะคะ ที่ Europa Motor ของเราได้ทุกสาขาเลยค่ะอ้อช่วงนี้ค่ะ หลายท่านอาจจะไม่สะดวกออกจากบ้านนะคะ แคทแนะนำอีกหนึ่งช่องทางค่ะ แอดไลน์ Official ของเราเข้ามาได้เลยนะคะ ง่ายมาก ๆ แล้วก็ที่สำคัญไม่ว่าท่านเนี่ยจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าจะขอสเปครถก็ดี รวมไปถึงค่ะ นัดทีมขายของเรานะคะ ให้นำรถเข้าไปชม เข้าไปทดลองขับถึงที่บ้าน
ใช่ครับ
ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ
ครับ
แอดไลน์เข้ามาเลยค่ะ กดเพิ่มเพื่อนเลยค่ะ แอท BMW Europa Motor อย่าลืมนะคะมี at sign ด้วยค่ะ แล้วก็สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้อย่างไรก็ดีค่ะ ทีมงานของเราพร้อมให้บริการเสมอค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้แคทกับพี่ยศคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ